อีกขานอีก ทั้งหลายบนหูอีก
หลังจากที่เราราดน้ำหมักเสร็จครับ
เออ
สีจะสีน้ำตาลสีกาแฟน่ากินอย่างนี้เลยครับกลิ่นหอมเลย ซึ่ง การปิดพลาสติกดูครับเทคนิคการปิดพลาสติก เรา ยัดลงขอบอย่างนี้เลย กดลงครับกดลงชิดขอบ กดลงชิดขอบให้มิดชิดครับเราไม่ต้องไปคลุมทั้งบ่อก็ได้ถ้าเรามีหลังคากันฝนดี ยกเว้นเราไม่มีหลังคากันฝนฝนสาดเราก็ต้องปิดรอบนอกอีกชั้นหนึ่งกันฝน แต่อันนี้ก็ปิดเพื่อหมักปิดอย่างนี้ครับเรายัดขอบให้แน่นอย่างนี้ ไล่กรอบให้ดีครับ ไล่กรอบให้ดี ไล่ไล่กรอบกดลงให้ลึกครับ
พายไปพายหนึ่ง
กดลงให้ลึก
ไปพาย นั่นไม่เงา มาคดตรงนี้เลย อ๋อมันบดตรงนี้คือบุถึง
กดกดลงให้ดี
นะลองปีนไปได้ ครับเป็นบดสิ ความหนักคดลงทุกคน บดนะ เออเอาไปเรื่องพอเลย